อย่างที่รู้กันว่า Toyota Hilux Travo กำลังจะมา งวดนี้ Isuzu D-Max ก็พร้อมรับน้องด้วยการเตรียมปรับของใหม่ มาดูกันว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้าง เริ่มกันที่ไฟหน้าที่จะมีการปรับรายละเอียดบางอย่าง พอเห็นรูปนี้ปุ๊บหลายคนก็งงว่ามันปรับตรงไหน จนมาสังเกตดีๆว่าส่วนที่เป็น 3 ขีดนั้นก็จะมีอีกขีดหนึ่งคอยรองรับและทำให้ดูสะอาดตาขึ้น เรียกได้เลยว่าเป็น detail เล็กๆที่สร้างกิมมิคได้ไม่แพ้กัน แม้จะเพิ่งเปลี่ยนกระจังหน้าไป แต่หลายคนบอกว่ามันดูเรียบไปหน่อย ดังนั้น Isuzu ก็เลยออกแบบให้มันดูลอยตัวยิ่งขึ้น ทั้งรุ่นยกสูงและรุ่นตัวเตี้ยนั้นจะใช้ดีไซน์แบบเดียวกัน เพียงแต่ว่ารุ่นตัวเตี้ยนั้นก็จะทำสีตลอดทั้งตัวกระจัง แต่รุ่นยกสูงก็จะมีลูกเล่นการออกแบบส่วนนี้ จึงทำให้ดูแปลกตาได้อีก แน่นอนว่ากันชนหน้าก็จะมีการปรับรายละเอียดใหม่ทั้งชิ้น ต่อเนื่องจนช่องดักลมด้านล่างที่จะมีการจัดเรียงเส้นใหม่ให้ดูสะอาดตามากขึ้น แม้กระทั่งกรอบไฟตัดหมอกหน้าก็จะมีการทำให้ดูแหวกแนวได้อีก เรียกได้เลยว่าปรับครั้งนี้ก็ชุดใหญ่อยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวกันชนเนี่ย มาที่ด้านหลังเห็นได้ชัดว่าตัวไฟท้ายก็จะมาเป็นแบบ Clear Lens นั่นก็คือเป็นแบบใสทั้งหมดยกเว้นอยู่จุดเดียวครับ แผงทับทิม อันที่จริง Isuzu เคยใช้ดีไซน์แบบใสเกือบทั้งโคมใน D-Max ตัวแรกสุดในรุ่นพลิกโลก แต่งวดนี้ก็จะมีการทำให้ดูสะอาดตา และมีอะไรที่น่าสนใจยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับของเดิมนะ ต่อเนื่องที่กันชนหลัง แน่นอนว่ารุ่นเดิมนั้นออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและดุดัน รอบนี้ก็จะทำให้ดูกลมกลืนและทะมัดทะแมงได้อีก ซึ่งดีไซน์ในภาพรวมนั้นก็จะดูเกลี้ยงมากขึ้นนั่นเอง ต่อเนื่องถึงล้ออัลลอยที่จะมีการเปลี่ยนดีไซน์เฉพาะแบบ 18 นิ้วเท่านั้น เริ่มจากรุ่นท็อปสุดอย่าง V-Cross ก็จะมาเป็นแบบผิวด้าน และดีไซน์นั้นก็จะมีรายละเอียดที่ซับซ้อนได้อีก ส่วนรุ่น M ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูเกลี้ยงและเรียบง่าย ช่วยให้คิดถึงรถไฮบริดขนาดเล็กของยี่ห้อคู่แข่ง แต่งวดนี้จะมีการทำสองสีให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้น ส่วนตัวรองลงมาก็จะได้ล้ออัลลอยแบบเดียวกัน แต่จะมีการทำสีให้ดูแตกต่างกัน เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครอยากได้แบบตัวท็อปแล้วก็แค่พ่นสีก็จบแล้ว มาดูที่บันไดข้างกันบ้าง แน่นอนว่าจะมีการทำดีไซน์ให้ต่างกัน อย่าง V-Cross นั้นก็จะมาเป็นแบบทรงแกร่งเลยแหละ ลวดลายอะไรนั้นจะเยอะกว่ารุ่นปกติที่จะมีการตกแต่งเพียงแค่สีเงินเท่านั้น แม้จะเป็นบันไดเหมือนกัน แต่สไตล์นั้นมันก็แตกต่างไปตาม character นั่นแหละ สีตัวรถจะมีการเพิ่มเฉดใหม่อย่าง Ignis Malt Grey ว่ากันตามตรง มันก็คือสีเทานมในเวอร์ชันที่เข้มกว่าสีเดิมนั่นเอง แต่งวดนี้จะกักแค่ V-Cross เท่านั้น ด้วยเหตุนี้สีส้มแดง Navy Blue Bicra จึงถูกเอาออกไปทำให้เห็นว่า Isuzu D-Max จะมีเฉพาะสี Grayscale เท่านั้น ส่วนภายในดูเหมือนว่าจะปรับเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้น นั่นก็คือดีไซน์เบาะนั่งที่ดูแข็งแกร่งในฝั่งหนัง แม้จะแอบคล้ายกับรีโมทรถยนต์ แต่จะมีการปรับดีไซน์ให้ดุดันยิ่งขึ้น ส่วนรุ่น L ก็จะมีการใช้ลายผ้าเบาะใหม่ที่สะอาดตาได้อีก ซึ่งภายในจริงๆนั้นก็ปรับเพียงเท่านี้แหละ ส่วนการขับขี่จะมีการปรับพวงมาลัยเป็นแบบ power ไฟฟ้าให้สามารถเลี้ยวได้คล่องขึ้น แม้ว่าคนขับนั้นจะเป็นผู้หญิงก็ตาม แม้ว่า Ford จะเป็นตัวเปิดเทรนด์แต่ดูเหมือนว่าคู่แข่งนั้นก็เริ่มทยอยใช้กันเรื่อยๆ และที่สำคัญพวงมาลัยชนิดนี้ไม่ได้มีแค่การขับขี่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS ที่จะมีการเพิ่มฟังก์ชันเกี่ยวกับเลนล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบดึงรถกลับเข้าเลน ระบบช่วยเข้าเลนฉุกเฉินเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับ ระบบควบคุมรถไม่ให้ออกนอกเลน ตลอดจนระบบช่วยขับขี่ในความเร็วต่ำ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มฟังก์ชันจากเดิมให้ครบครันยิ่งขึ้น ซึ่งณเวลานี้มีถึง 17 รายการแล้ว เรื่องความปลอดภัยมันยังไม่จบ มีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือตัวกล้องมองภาพรอบทิศทาง ที่จะมีการติดตั้งมาให้ในรุ่นนี้อีกด้วย ไม่ได้กักเพียงแค่รุ่น M เท่านั้น แต่มุมมองภาพจะมาเป็นแบบ 3 มิติ ยังไม่พอครับ ตรงบริเวณพื้นรถก็สามารถมองได้เช่นกัน ซึ่งอันนี้จะสงวนให้กับ V-Cross เท่านั้น เพราะเวลาลุยอาจจะมีอุปสรรคอะไรอยู่ใต้ท้องก็เป็นได้ แล้วก็ถึงเวลาเช็คบิล มาดูกันว่ารถรุ่นย่อยไหนไม่ได้ไปต่อกันบ้าง เริ่มจากเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรในรุ่น S กันก่อน ซึ่งรุ่น S นั้นก็จะมีทั้งเครื่องเล็กขนาด 2,200 สำหรับการใช้งานที่พอเพียง กับเครื่อง 3,000 สำหรับคนที่บ้าพลัง มางวดนี้หลายคนก็บอกว่าเครื่อง 2,200 มันเพียงพอแล้วทำให้เครื่อง 3,000 นั้นไม่ได้ไปต่อ อย่างไรก็ตามการตัดสินใจดังกล่าวจะเกิดขึ้นในปีนี้ ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของลูกค้าจะไปในทิศทางไหน อีกรุ่นย่อยหนึ่ง ใครที่ใช้ D-Max Gen 2 จะคุ้นเคยว่า Z Prestige นั้นมันคือรุ่นท็อป ซึ่งณเวลานี้ก็ถูกเอาออกไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งออปชั่นจากรุ่น Z Prestige นั้น ถ้าเกิดใครอยากได้ต้องไปเล่นรุ่น M แทน ซึ่งจะมาพร้อมกับล้ออัลลอยที่ทำเป็นสี two-tone เครื่องเสียงจอสัมผัส 9 นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า กุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ท พร้อมฟังก์ชันล็อกรถอัตโนมัติเพียงแค่เดินออกไป ขณะที่ V-Cross จะได้รับการตกแต่งชุดใหญ่ นั่นหมายความว่าเฉพาะรุ่น M เท่านั้นก็จะได้เซตการตกแต่งแบบครบเครื่อง ส่วน Cab 4 ตัวเตี้ยยังไงก็ต้องมีรุ่น Z แต่งวดนี้เธอสลับเกียร์เป็นแบบออโต้ทำให้การขับขี่นั้นสะดวกสบายยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายสับเกียร์อาจจะรู้สึกเสียดายนิดๆก็เป็นได้ ขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร Maxforce ใหม่แกะกล่อง ที่มีกำลัง 163 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ และอัตโนมัติ 8 จังหวะ มีแค่ขับหลังเท่านั้น ขณะที่เครื่อง 3,000 ก็จะมีทั้งขับหลังและขับ 4 แต่เกียร์ธรรมดากับเกียร์อัตโนมัติจะมีจังหวะเท่ากันอยู่ที่ 6 สปีด อย่างไรก็ตามกำลังก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ด้วยรุ่นย่อยที่ถูกตัดออกไปทำให้เหลือเพียงแค่ 33 ตัวนั้น ก็อาจจะจำง่ายว่าตัว D-Max นั้นมีทางเลือกเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามใครที่สนใจรถรุ่นนี้ไปดูได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ แล้วปีต่อไปจะปรับของอะไรบ้างเดี๋ยวมาว่ากันครับ